กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bass Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ความสามารถของตัวละครจากเรื่องก้านกล้วยนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นตัวร้ายจากภาคแรกนั่นก็คือ งวงแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ อยากจะให้ผมวิเคราะห์ความสามารถของงวงแดงบ้าง ซึ่งลักษณะพิเศษนะครับของงวงแดงก็จะเป็นช้างที่มีรูปร่างลักษณะที่ตัวสูงนะครับ ดวงตาก็จะเป็นสีแดง และที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ก็จะเป็นงวงที่เป็นสีแดงเช่นกันนะครับทุกคน ซึ่งความแข็งแกร่งของงวงแดงนะครับ เรียกได้ว่าช้างที่เป็นแนวหน้าของอยุธยาอย่างภูผาและก็พลายสิงขรนะครับ ไม่สามารถเอาชนะ งวงแดงได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับทำให้อยุธยานั้นได้เสียช้างที่มีความแข็งแกร่งอย่างพ่อภูผาไปนั่นเอง และระยะเวลานะครับก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตอนที่งวงแดงนะครับจะได้กลับมาเป็นช้างศึกแห่งหงสาอีกครั้ง ในขณะเดียวกันนะครับ อายุของงวงแดงนะครับ ก็ได้เพิ่มขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว ซึ่งในศึกครั้งนี้นะครับ งวงแดงนะครับก็ได้ปะทะกับช้างหนุ่มแห่งอโยธยาที่มีชื่อว่าก้านกล้วยนั่นเอง ความสามารถหลักๆเลยนะครับของงวงแดงก็จะเป็นการยกคู่ต่อสู้ขึ้นและก็เหวี่ยงไปมา จนคู่ต่อสู้นั้นงาหักเหมือนกับฉากแรกตอนที่เจอกับพ่อภูผานะครับ แต่พอมาเจอกับก้านกล้วยนะครับ ก้านกล้วยซึ่งเป็นช้างหนุ่มนะครับ งาอาจจะแข็งหรือว่าเป็นเพราะพ่อภูผานั้นช่วย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่ามันเกิดจากอะไร หรือว่านี่อาจจะเป็นโชคของก้านกล้วยนะครับ ที่สามารถหักงาของงวงแดงไปได้นั่นเอง และแน่นอนครับผมฉากสุดท้ายงวงแดงก็ได้จบชีวิตลงด้วยฝีมือของก้านกล้วย และก็พระองค์ดำนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆเลยนะครับ ก็เพราะว่างวงแดงนั้นมีอายุที่มากกว่าก้านกล้วยนั่นเอง หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือเป็นช้างแก่นะครับ มาเจอกับช้างหนุ่มอย่างก้านกล้วยก็ต้องแพ้ไปตามระเบียบนะครับทุกคน เอาละครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อยากจะให้ผมวิเคราะห์ความสามารถของตัวละครตัวไหนจากเรื่องก้านกล้วย ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย